สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูดอกแคนาผัดน้ำปลาค่ะ เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆรสชาติอร่อย เข้าไปจดวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นดอกแคนาเลยค่ะ พอดีเพื่อนบ้านกลับจากต่างจังหวัดนะคะ เอาดอกแคนามาฝากแม่ลุง ดอกอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะทุกคน แถม น่ารักมากๆตรงที่เอาเกสรออกให้ด้วยค่ะ กระเทียมสับ น้ำตาลทราย น้ำมันสำหรับผัด น้ำปลา จากนี้ก็นำดอกแคนามาล้างให้สะอาดดี แม่ลุงจะใช้ทั้งก้านเลยนะคะ ดอกไหนที่ไม่สวยก็สามารถคัดออกหรือว่าตัดส่วนที่ช้ำออกก็ได้ ดอกแคนานอกจากจะมีประโยชน์เยอะแล้ว สามารถเอามาทำอาหารได้หลากหลายเมนู จะเอาไปต้มไปนึ่งกินกับน้ำพริก หรือเอาไปแกงส้ม หรือเอามาผัดกับน้ำปลาแบบแม่ลุงก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดให้หอมเหลืองดีซะก่อน กระเทียมเหลืองได้ที่ดีแล้วก็ใส่เป็นดอกแคนาลงไป และขั้นตอนนี้คือใช้ไฟแรงเลยนะคะ ผัดดอกแคนาให้สุกสักประมาณนึงก่อนนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลานะคะ ราดน้ำปลาลงไปบนขอบกระทะนะคะ กลิ่นของน้ำปลาเนี่ยจะได้หอมๆ ตัดความเค็มด้วยน้ำตาลทราย ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วก็ชิมรสชาติได้ตามชอบ อยากจะบอกว่ากลิ่นนี่หอมมากๆเลยนะคะทุกคน แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูดอกแคนาผัดน้ำปลา เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ รสชาติอร่อย เหมาะมากๆที่จะทานคู่กับน้ำพริกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกะปิป่นปลาหรือว่าน้ำพริกอะไรก็ได้ค่ะ เข้ากันหมดเลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบทานขมอยู่แล้วก็ไม่ต้องทานคู่กับน้ำพริกก็ได้ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ